เดือดแจ๊สชวนชื่น เลิกคอนเสิร์ตกระทันหัน คนปาน้ำแข็งขึ้นเวที วันที่ 22 เมษายน 2566 ได้เกิดดราม่าขึ้นในงานวันไหลพิษณุโลก ที่จัดขึ้นหน้าลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลก หลังจากที่แจ๊สชวนชื่นที่กำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ดีๆ โดนปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวที และทำให้แจ๊สต้องหยุดเล่น และเลิกคอนเสิร์ตกระทันหัน โดยที่ Facebook ที่นี่เมืองพิษณุโลกได้เผยให้เห็นเหตุการณ์ ขณะที่แจ๊สกำลังเล่นคอนเสิร์ตและมีการสาดน้ำกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วก็เหมือนจะมีคนปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวที จนแจ๊สต้องสั่งให้วงดนตรีหยุดเล่น และถามหาว่าใครคือคนที่ปาน้ำแข็งขึ้นมา เมื่อไม่มีคนรับว่าปาน้ำแข็งขึ้นมา แจ๊สก็เลยพูดว่า กูให้เกียรติพวกมึงนะ มึงให้เกียรติพวกกูด้วย กูไม่รู้ใครนะตรงนี้ จากนั้นแจ๊สก็หยุดการแสดงและเดินลงจากเวทีท่ามกลางเสียงโห่ร้องของคนที่มาร่วมงาน ในขณะที่อินสตาแกรมของแจ๊สนะคะ ได้เผยให้เห็นถึงคลิปตอนที่แจ๊สกำลังขึ้นเวที และข้อความที่ถูกพูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่า กูไม่ได้ดีที่สุด แต่กูทำทุกอย่างที่กูมีความสุขที่สุด ทุกวันนี้กูไม่เคยโกงกับชิ้นงานของกูเลย ขอบคุณพิษณุโลกคืนนี้ครับ กูเป็นตลกแต่กูไม่ใช่ตัวตลกของใคร ถึงแม้ว่างานจะถูกตัดสั้นจนต้องยกเลิก แต่ก็เหมือนจะมีหลายคนที่เข้าใจและเข้ามาให้กำลังใจแจ๊สเป็นจำนวนมาก หลายคนบอกว่าอย่าทำแบบนี้เสียชื่อคนพิษณุโลก บ้างก็บอกว่าเรื่องนี้จะโทษแจ๊สก็ไม่ได้ ต้องโทษคนที่ปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวที ถ้าวันหลังเก็บความป่าเถื่อนของตัวเองไม่ได้ ก็ไม่ควรที่จะออกมาจากบ้าน
ใครปาน้ำแข็งขึ้นมา ปาเพื่ออะไรวะ ไม่รู้ใครปาไม่ใช่ใครปา กูให้เกียรติพวกมึงนะมึงให้เกียรติกูด้วยไอ้สัส โอ้ยเหี้ย กูไม่รู้ใครนะตรงเนี้ยกูไม่รู้ โอเคครับไปครับใครครับ มาตรงนี้ครับใครฮะ อะไรฮะ โอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ